วันเวลาก็ได้กลืนกินความแข็งแรงร่างกายลูกๆไปหมดทุกคน รวมทั้งหลวงพ่อด้วยเนี่ย เพราะนั้นวันเวลาที่เหลืออยู่นี้เนี่ย จะต้องหาจุดสบายนี้ให้เจอเพื่อนำเข้าไปสู่ ธรรมะภายใน ทุกๆภารกิจเราก็จะทำอย่างมีความสุขและสนุกสนานบุญบันเทิง ประกอบไปด้วยสติปัญญา มีความสุขสดชื่นตลอดปิติและก็ภาคภูมิใจ ในทุกสิ่งที่เราได้ทำ โดยเฉพาะภารกิจณปัจจุบันนี้เนี่ย พุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย กำลังถูกหมู่มาร มุ่งทำลายอยู่ ปราการด่านสำคัญที่จะปกป้องพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ย เราจะต้องรวมกันเป็นหนึ่งเดียวกัน อย่างถูกหลักวิชาดังกล่าว แล้วก็ร่วมแรงร่วมใจกัน ที่จะมุ่งมั่น ต่อสู้ เอาชัยชนะให้ได้